สวัสดีนะคะทุกท่าน วันนี้จะมาพาชมต้นวาสนานะคะ ที่เราปักชำเมื่อตอนต้นเดือนพฤษภาคมนะคะ ตอนนี้นะคะยังอายุไม่ถึง3 เดือนเต็มนะคะ แต่ต้นวาสนาปีนี้นะคะ ได้ผลดีมากเลยนะคะ เราปักชำไปได้ผลเกินคาดเลยนะคะ ได้ประมาณ 80% เลยนะคะ แล้วก็แต่ละต้นนี้นะคะจะดีมากๆเลยนะคะ คือออกยอดมาแล้วก็งามมากนะคะ อย่างต้นที่ให้ชมนี้นะคะ เป็นต้นนี้นะคะ มี3ยอดเลยนะคะ คือนี่นะคะ1ยอด2ยอด3ยอดนะคะ อันนี้คือวาสนานะคะ เวลาเราปักชำนะคะ น้อยมากนะคะ ที่จะได้3ยอดนะคะ แต่รอบนี้นะคะ ได้ผลดีนะคะ เป็นที่ภาคภูมิใจของคนปลูกมากเลยนะคะ อันนี้คือ3ยอดเห็นเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ได้รีบนำมาจำหน่ายแล้วนะคะ เพราะว่าไม่เช่นนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะจำหน่ายไม่ทันนะคะ เพราะว่ารอบนี้มีมากพอสมควรนะคะ มีประมาณ50หน่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ